สิร์ฟโดยเบอร์ 1พี่โยนะครับพี่โยเสิร์ฟข้ามมาแม่ ติดขอบตะข่ายไปนิดนึง ทำให้กับสาวเฒ่านำไป 1-0 สาวเฒ่าจะเสิร์ฟโดยน้องบอส น้องบอสเป็นผู้คนหนึ่งที่เสิร์ฟเคี่ยวมาก สาวเฒ่าเสิร์ฟข้ามมาครับน้องไม้รับบอลแรกเข้าสวยมากน้องไม้ปล่อยไหลมาน้องบอสหยอดไปตรงกลาง แต่น้องโบ๊ทหิวตะข่าย เลยทำให้เป็น 2-0 น้องบอสเสิร์ฟต่อไป น้องบอสเสิร์ฟข้ามมา ลูกนี้แรงไปนิดนึงครับ ตามมาติดเป็น 1-2 แล้วเสิร์ฟด้วยเบอร์ 10น้องแม็ก ตอนนี้สาวเฒ่าตั้งแผงรอรับบอลแรก เป็นที่เรียบร้อย น้องแม็กเสิร์ฟข้ามไปเบอร์ 8เปิดบอลแรกเข้ามายกโค้งมาพี่อูตีเคาะไปตรงกลางน้องไม้ช้อนได้อยู่แต่ บอลข้ามไป พี่บอลลังเลสองใจไม่รู้จะเอาดีไม่เอาดีไม่รู้จะข้ามไม่ข้าม ตามมาเป็น2 เท่าเสิร์ฟต่อโดยน้องแม็กเบอร์ 10ครับ น้องแม็กเสิร์ฟข้ามไปแล้วไปที่เบอร์ 8ปล่อยข้ามไปน้องเขาตีรับได้อยู่บอลเลยมาเลยน้องวูตีใส่ไปยังลง โอ้โห เบอร์ 13นี่คือคูโบตะจากเจทีลาวิลัสนะครับลองบอลได้แบบว่า ทุกส่วนของร่างกายตัวนิ่มด้วย เสิร์ฟโดยพี่ปอนเบอร์ 14เสิร์ฟข้ามไปน้องไม้รับบอลแรกเข้าอยู่ยิงโค้งไปให้น้องเคิร์กน้องเคิร์กไหน สมชื่อน้องเคิร์กเคิร์กขึ้นทีไรคือหายทุกที เขาเรียกว่าเคิร์กหาย ตอนนี้ลงไปเสิร์ฟโดยเบอร์ 11น้องโบ๊ทนะครับ น้องโบ๊ทเสิร์ฟข้ามมาที่มาที่ลิฟลิฟแล้วบอลแรกเข้าอยู่ลิฟยกมาหลาให้น้องมะม่วงมะม่วงแก้ไปโดนเสาอากาศ กระตึงหนึ่ง ทางสาววีเทนกลับเป็นพลิกนำขึ้นมาเป็น 4-3 น้องโบ๊ทยังเป็นผู้เสิร์ฟต่อไป น้องโบ๊ทเสิร์ฟเข้ามาที่ลิฟมาบอลนี้ต้องเป็นบอลแก้แล้วพี่วูดแก้ข้ามไปครับพี่โยเปิดบอลแรกเข้าได้เปิดมาแม็กส่งมาโค้งน้องเขาขึ้นหาย สมฉายาเคิร์กหายเคิร์กหาย เคิร์กหาย ชอบหายตอนกลางคืนไม่รู้หายไปไหน ยังน้องโบ๊ทยังเสิร์ฟต่อเป็นคนที่เสิร์ฟเคี่ยวมากเสิร์ฟมาที่ลิฟมาบอลแรกเข้าอยู่ ตอนนี้สาววีเทนขออนุญาต นำไปก่อนนะครับรอสาวเฒ่าไม่ได้แล้วน้องโบ๊ทเสิร์ฟต่อเนื่องมาก บอลเสิร์ฟน้องโบ๊ทถือว่าไร้กาจมากน้องโบ๊ทเสิร์ฟข้ามไปที่มาบอลแรกพอได้อยู่ยกขึ้นมาน้องโบ๊ทตีแก้มายังแรงอยู่น้องโบ๊ทรับได้น้องแม่แดงไปเของน้องโค้งย้อยโค้งของเบอร์16ตีทัชบอลทัชในเข้ามา ทัชในเข้ามา เขิร์ได้เขิร์ น้องโบ๊ทเสิร์ฟไปอีกลูกหนึ่ง7-3มัน4แต้มน้องเบิร์ดเสิร์ฟจี้ขึ้นมาน้องเต้นยกมาท่านตีข้ามมาได้น้องบอสพักอยู่ได้อยู่ ขออนุญาตขำเจ้ารักบอกให้ขำลูกๆที่เราไปอะไร ตอนนี้ตามมาเป็น 4-7 ครับ แรงไปนิดนึงเสิร์ฟออกไป ตอนนี้เปลี่ยนมาน้องเคิร์ฟเบอร์16ลงไปเสิร์ฟแล้ว ตอนนี้กลายเป็นเบอร์1พี่โอขึ้นมาแล้วน้องเคิร์ฟมาเสิร์ฟมาดูน้องเคิร์ฟตั้งแผนจี้ใส่น้องเคิร์ฟเสิร์ฟมาที่ลิโบลิโบบอลแรกพอได้อยู่ยกมากลางกลางตีไปข้ามเซฟได้โดยน้องเบส เคิร์ฟยกไปพี่โอพี่โอตีไป ฝั่งสาวเท้ายกไปให้พี่มะม่วงมะม่วงมะม่วงตีไปยังเก็บได้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมยังข้ามมาได้บอสยกมาด้านหลังมะม่วงมะม่วงตีไปเคิร์ฟยังเก็บได้ ระวัง ฉันตก ตามมาโดยทีมสาวเท่าสาวเท่าเสิร์ฟเข้ามาน้องเบสเปิดมาได้สวยงามมากยกมาหลังเตาตี้เตาตี้ยังโดนเซฟได้เซฟได้น้องเคิร์ฟดันบอลแรกเข้าไปดันขึ้นมาของพี่โยพี่โยตีไปยังอยู่เลได้น้องไม้ไปหลังตีไปยังโดนเซฟโอ้โห สาวเท่าเบอร์8ถือว่าเป็นคนที่แบบบล็อกดีมาก แต่น้องเต่าพอตีลงมาแล้วคือแบบเชิดคอหักไปเลย น้องเต่าเสิร์ฟข้ามมาเชื่อมากจี้ไปที่มะม่วงแต่พี่พุทธยังงัดได้อยู่บอลแก้ไปจากเบอร์8ตอนแรกเข้าอยู่ยิงไปของให้ไม้ไม้ตีไป ลง น้องเต๋าเสิร์ฟมาน้องเต๋าแก้ไปแก้บอลโดยเบอร์8แต่ไม่ข้ามบอลอาจจะยากไปนิดนึง หนีห่างไปอีกครั้งหนึ่งกับทางสาววีเทนเพราะบอลเสิร์ฟของน้องเต๋าเบอร์7เป็นเบอร์เสิร์ฟที่เชี่ยวมากตอนนี้ตั้งแผน4รอรับแล้วทางสาวเท่าน้องเต๋าเสิร์ฟไปอีกครั้งหนึ่งจี้ไปที่พี่โบลิโบรับไปด้านหลังนิดนึงพี่วุฒิงัดมาได้แก้ไปโดยน้องบอสชูตีบอลน้องเต๋าเปิดบอลแรกมายิงโค้งยิงหลังให้พี่โยพี่โยตีไป เจอหลังคา พี่โยเจอ หลังคาใหญ่มาก แก้ตัวอย่างนี้ต้องมีแก้ตัว เสิร์ฟโดยสาวเท่าสาวเท่าเสิร์ฟข้ามมาเปิดออกไปนิดนึง
ไม่ไม่ไม่
น้องไมค์ลงไปเสิร์ฟ อีกคนหนึ่ง ตอนนี้หน้านี้เสิร์ฟข้ามไปเสิร์ฟข้ามไปมะม่วงรับบอลแรกสวยงามมากไหลไปกับพี่บอลพี่บอลสะบัดข้อมือยังเซฟได้อยู่เซฟได้อยู่ไปพี่บอลตีไปนี่ ถือว่าสาววีเทซื้อสั้น U40 มาได้ใช้ประโยชน์ได้ดีมาก น้องไมค์เสิร์ฟเข้าไปเกี้ยวเสิร์ฟไปมูรับบอลแรกได้ปุ๊บยกส่งไม้โค้งโค้งตีได้ แต่ไม่ข้าม สาวเท่าไล่มาที่7-13ลงเสิร์ฟโดยเบอร์8ตีบอลได้แต้มแล้วลงไปเสิร์ฟเสิร์ฟข้ามไปแล้วบอลแรกน้องไม้รับได้อยู่เส้น3 เมตรยิงโค้งไปพี่โยยืดตีไปทันตะวันได้อยู่เก็บได้อยู่บอลยกมาโค้งกลางพี่วุฒิแก้ข้ามไปแต่หยอดลงสุดเกรงใจ สาววีเทนมองหน้ากันทั้งหมด6 คนแล้วบอกว่าปล่อยลงไม่รู้ใครจะรับเสิร์ฟต่อโดยเบอร์8ทางสาวเท่าเป็น8-13เสิร์ฟข้ามไปน้องเต่ารับได้อยู่น้องเต่ายกมา3 เมตรมาพี่โยส่งให้ปึ๊บ ไปเต็มว้าว เขาเรียกว่าส่งให้เคิร์ฟก็คือยังไงก็ต้องมีแต้ม ไม่แต้มเสียก็แต้มได้นี่แค่นั้นเอง เสิร์ฟโดยพี่โยพี่โยเสิร์ฟเที่ยวไปที่มะม่วงมะม่วงรับบอลแรกได้แต่โดนบอลสองใจยังเก็บได้ยังเซฟอยู่น้องมายกมา เคิร์ฟเจอเคิร์ฟตีบอลแก้ไป ยกมาคอยวุฒพอไปตรงกลาง อีกนิดเดียวไม่ถึงวางบอลได้เฉียบคมมาก ไหวเหรอ
พี่บาทเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เสิร์ฟโดยน้องบอสน้องบอสเสิร์ฟมาน้องบอสเสิร์ฟมาทางเบสบอลแรกเข้าสวยงามแต่บอลสองแก้ข้ามไปมีคนลองด้านหลังไปปุ๊บแก้โดยพี่บุ๊คแก้ตีเขาเข้ามาบอลแรกเข้ามาปล่อยยิงเขาโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวยังเก็บได้โดยมะม่วงยกมาด้านหลังมะม่วงตีขึ้นมา ออกไปประมาณ 2.7 เมตร ทำให้กลายเป็นแต้มของทางสาววีเทนขึ้นไปอยู่ที่ 15-9 เราจะเล่นแค่เซตที่เก็บแต้มเท่านั้นสาววีเทนเสิร์ฟไปว้าวน้องแม็ก ไล่มาเป็น 10-5 สาวเท่าจะทำได้ไหมไล่อีก5ใบให้เป็น 15 เท่าแต่พี่บอลเสิร์ฟไป สงสัยหมดแรงเพิ่งกินข้าวมาแน่ๆเลย คุณยายมนเลี้ยงอะไรทำไมทำให้นักกีฬาหมดแรง คุณยายมนให้กินอะไรทำไมนักกีฬาหมดแรง น้องโบ๊ทลงไปเสิร์ฟตอนนี้สาวเท่าตั้งแผงรอน้องโบ๊ทเสิร์ฟไปที่เบอร์8บอลแต่ มา ทำให้กลายเป็นแต้มของทางสาววีเทนและหนีออกไปอยู่ที่ 17-10 ตอนนี้สาววีเทนบอกว่าไม่เบรกแล้วไม่เหยียบเบรกแล้วเหยียบแต่คันเร่งอย่างเดียวไปยาวอย่างเดียวน้องโบ๊ทเสิร์ฟข้ามไปข้ามไปลิโบแล้วบอลแรกเข้ามาล้นนิดนึงแต่ยังแก้ได้อยู่ แต่ออกไปนิดนึง น้องโบ๊ทเสิร์ฟข้ามไปที่ไปที่ลิฟต์แล้วเข้ามาก็ต้องโดนสังหารโดยน้องโบ๊ท ตอนนี้ขึ้นไปที่ 19-10 ไม่รอแล้วนะจ๊ะสาววิเทนบอกไม่รอสาวเฒ่าแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้สาววิเทนจะขึ้นที่ 20 เลยไหมหรือจะโดนสาวเฒ่าไล่มาเป็น 11-9 น้องโบ๊ทเสิร์ฟไปที่ลิโบแต่งบอลแก้มาพี่ก็ตีไปไหม บอลแก้ตีละฝั่งนิดนึง น้องโบ๊ทตอนนี้เสิร์ฟยาวมาก เสิร์ฟไปที่ 20-10 ดูว่าจะเสิร์ฟเป็นปิดเกมเซตแรกได้ไหมเพื่อได้1คะแนนไปทางสาววีเทนสาววีเทนเสิร์ฟเข้ามาจี้ไปทาง โค้งต้องตีบอลแก้อีกทีหนึ่งตีมาน้องเต่ารับน้องเต่ารับยกไปให้น้องเต่าน้องเต่าตีไปโอ้ นึกว่าได้ set point น้องเต่าจะตีไปที่